ตุ๊ตู่และลาวตี้สวัสดีค่ะ คู่จิ้นท๊อปบีบีของเฮา โอ้โห ก่อนที่น้องบีบีจะกลับไปฝึกงานอยู่ฟิลิปปินส์นี่ก็ต้องมีฉากอำลาอาลัยคู่จิ้นของเฮาให้มีการได้ประทับจิตประทับใจ ให้กับ FC ทั้งหลายที่ติดตามคู่จิ้นท๊อปบีบีอยู่ เพราะฉะนั้น พระเอกนนท์ชยนันท์สิพาเฮาไปเกาะขอบเวที ติดตามความน่ารักของคู่นี้มาติดตามพระเอกนนท์ชยนันท์กันบนเวทีระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ เขาไปทำอะไรกันนะ เขาไปทำอะไรกันนะ
มีความหวานด้วยกันอีกแล้ว ก่อนที่จะอำลา
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
เก็บความน่ารักมาฝากครับ ตามคำมั่นสัญญา
วันนี้คุณหมอจะเดินทางแล้วใช่ไหม
มีแม่นายบ้านคู่อ่ะ
ยังวันที่19แล้ววันนี้คือสุดท้าย
พรุ่งนี้ไม่ได้ขึ้นแล้ว เป็นยังไงความรู้สึกใช่ไหม
ไปพรกันหน่อยจะไปแล้ว
อะไรนะ
จะเดินทางกลับแล้ว
ไม่ต้องอวยพรเดี๋ยวก็มาอีก
เอาจริงก็เรา ก็อวยพรกันสองคนนะตามความจริง
ไม่ก็อวยพรให้สำหรับคนที่อยากจะให้กำลังใจคนที่อยู่แดนไกลไง ก็
ก็ ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับ บีบีด้วยนะครับในการนี้เพราะว่าถ้าเกิดคำอวยพรของผมผมขออนุญาตอวยพรส่วนตัวขออนุญาต
ว่าที่คุณหมอ
มา
ไม่เอาสื่อ
เป็นตัวแทนจากบ้านท๊อปบีบี
เป็นตัวแทนเหรอ
ใช่ให้เป็นตัวแทน
เธอเป็นตัวแทนแล้วจะไม่ถือกล้องใช่ไหมหรือไงหรือให้ผมเป็นตัวแทนโอเค
ไม่ให้เธอเป็นตัวแทน
ผมแนะนำตัวแทนของบ้านทีวีทุกคนนะครับ
ดูเป็นทางการมาก
เรื่องการ
ตั้งแต่อยู่กับชัยนั้นเป็นทางการนะเนาะ
ปกติเรากับบีบีไม่เคยคุยกันแบบนี้ตัวนี้แต่ว่าคุณนนท์ต้องการแล้วจัดให้ก็ขอให้ คุณหมอบีบีนะครับตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็รีบกลับมานะครับเพราะว่าเวทีแห่งนี้ระเบียบวาทะศิลป์เพื่อนๆทุกคนแล้วก็ตัวเราเองรอคุณหมอบีบีอยู่แล้ว
บีบีหน่อยกลับมาครั้งนี้เป็นยังไงมีความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ให้ผมตอบแทนอันเนี้ย
เอาไว้
มีความรู้สึกง่วงแล้วก็นอนหลับตอนกลางวัน
<laughs>
ผมมา ผมไม่เจอได้ยังมี
เขาของเขาเป็นยังไงตั้งแต่กลับมาครั้งนี้ครับ
อ๋อโอเคโอเค
ก็ ถือว่าเป็นการพักผ่อนจากที่ฝึกงานที่ฟิลิปปินส์ค่ะก็ถือว่าได้กลับมาพักผ่อนแล้วก็ได้มาชาร์จแบตเอาพลังงานดีๆกลับไปเพื่อเดินต่อเพื่ออนาคตนะคะ
พลังงานดี
แล้วรอบนี้ไปอีกกี่เดือนอ่ะ
น่าจะกลับมาอีกทีน่าจะเมษามั้ง
เมษาสงกรานต์
เมษโอ้โห
ไม่นานแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่นานรู้สึกว่ามีแผนเหนือด้วยนะเมษาหวังว่าเราจะได้
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
มี ใช่ไปเที่ยวเหนือด้วยกันใช่ไหมเหนือไหมเมษา
ใช่ โอ้เหนืออะไรล่ะเหนือขอนแก่นเหนืออุบลไปเงี้ยเหรอ
โอพฤษภาเหรอ โอไม่ใช่ภาคเหนือไงเราได้ไปเดือนไหน เมษาพฤษภา ปลายเมษาไม่ใช่เหรอ
ไปดูตารางงาน
เอา
ไปดูตารางงานกัน
ไปโทรคุยก่อนไหมแล้วก็จะมาอะไรต่อก็ได้
โอเคนะครับยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับบ้านท๊อปบีบีนะครับที่สร้างความน่ารักความม่วนซื่นโฮเซลความ
ขอบคุณมากครับบีบีด้วยที่
แบบหวานๆเหมือนน้ำตาล5กิโล6กิโลวันนี้ไม่6กิโลแล้วแหละวันนี้ประมาณเท่าไหร่กิโล อ้าวอึ้งแน่สบตากัน
โอ้โห
แย่งอะไรไม่นักเลย
มอง
โอ้โห
ไม่ต้องทำอะไรสบายมากเลยวันนี้
สบายมากเลยโอเคนะครับหวังว่าเราจะได้เจอภาพน่ารักน่ารักแบบนี้อีกจากช่องของนนท์ชัยนันท์นะคร
ช่องั
บ
จากช่องได้นะ
วงเล็บช่องนนท์ชัยนันท์ได้ไหม
ช่องนนท์ชัยนันท์นะครับนนท์ชัยนันท์789เอาพี่ๆขอบคุณเพื่อนร่วมงานหน่อยทุกๆคนที่มาในวันนี้
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือแล้วก็ ยัง อยู่ข้างๆเสมอนะคะ
เอาก่อนส่งท้ายหน่อย
ก่อน
เป็นกำลังใจน่ารัก
แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมในนามท๊อปและบีบีเองนะครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆคอนบอยทุกคนที่ยังไม่ปิดไฟตรงนี้นะครับขอบคุณครับ
ไปแล้วน่ารักเขียวเอ้ย คนนึงมาแบบหวานคนนึงมาแบบเขียวนะครับ ลงทางนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าหัวจะสักนะครับเพราะว่าเวทีเรามันสูงมาก
แต่ว่า อ๋อก็ในเช้านี้เหรอ ไม่เดียว
เธอเราไม่เรากินยาแก้
และแล้วก็เข้าสู่ประตูวิวาห์ขอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
มันไม่มีเข็มขัดล่ะ เขาไม่ได้ใส่
<laughs>
เท
นางฟ้า เจ้าคนงามเมื่อตาบ้านเอ ขอบคุณกำลังใจครับ
นางเอกแต้วสุกัญญานางเอกแจนรัศมีมอบความสุขให้พี่น้องครับวอนอายและหลายใจครับ
อย่าหลายใจได้บ่ คำขอจากคนที่หาหลายได้เด้ออย่าไปหน่อยใคร วันหลายใจจึงบอกให้อ่อน ถึงตอนมาขอน้องเป็นแฟนคำพูดมันแม่นบ่หลายแฟนแน่นอนอย่าหลงเสนอปะทอผู้สาวไว้อ่อนมาว่าอ่อนแล้วเกิดอันใจ ให้ใคร มาแทน
พระเอกเต้ยอภิสิทธิ์พระเอกอนุวัฒน์มอบความสุขให้พี่น้องช่วงนี้ครับ ทั้งสาวเสริมสวย อีเดนะหัวใจว่างเมื่อน้องมานั่งเจ้าผู้เก็บไปด้วยสาวเสริมสวยเจ้าผู้รวยคนตัวไปก็เลยต้องสองแน่เดี๋ยวเบิ่งแก้มน้องเก็บสาวแล้วน้องเบิ่งแก้มขนวนพองใส่เต็มตะสุดตะบายเบิ่งก็ได้ก็พอแล้ว เอาเจ้าหัวในสว่างก็ดักกันทานดักเทพยาเลี้ยวแล้วเลี้ยวมองไทยไทยเป็นไทยเติมมือบางบาง ที่เดินผ่านก็มาเปิดน้ำใจเพียงวันเทา อันนี้ของใครของเราปะ คนขาวมาเรียกไปขอเบาเติมของงาน คนตามมาใช้บริการน้ำเพลงร้านจะไม่ถึงยามแลงบางคนขอแค่มาส่งเองจะกินข้าวแรงกับลูกเมียมา ว่าเจ้าไฟมาเห็นกระซางว่าเจ้าไฟมาเห็นกระซางสงสารระวังเบิกอายุแก่นะสมต่อห่างคือพี่ก็เลยลุกสมต่อห่างคือพี่ก็เลยลุกใจพะวงน้ำสาวป่วยก็สิมา เที่ยวมาบ้านทุ่งบ่เก่าผมบ่ยังยากหรือมองเที่ยวมาต่ออยากได้มองแค่วันละน้อยได้ยิ้มวันละน้อยละแม่สาวน้อยมาเติมกำลังใจเติมพอใดหรือความสดใสไปเมื่อกันเรื่องเมื่อนั้นเรื่องหัวใจโดนไปบ่อยแทนเป็นเกิดมา มีอะไรอีกปะ ว่าต้องการเราเก่งแต่ว่าอยากให้คนมาถามทางคอยอยู่ ครูก็เที่ยวมาคอยคุณครูก็เที่ยวมาคอยตำรวจน้อยผู้คอยมาคุมสจก็เอาเงินมาทุ่มสจก็เอาเงินมาทุ่มที่หลงลงเติมใจพี่ชายได้เพียงแอบรักแอบมองอยากไปมองน้องนางเสริมสวยแต่เจอในพี่